สวัสดีค่ะทุกคนวันนั้นพูดถึงลิปนี้นะคะลิปสักปากค่ะนี่ตทาตั้งแต่เมื่อคืนนะเมื่อเช้าแล้วก็มาส่งลูกที่ลุยนะคะตอนนี้ก็กำลังจะทาอีกรอบนึ่งจะมีความเป็นลิปที่ทำให้ปากไม่แห้งนะคะเนี่ยทุกคนต้องใช้หมดไปหนึ่งหลอดนะ ืทาแล้วแบบเหมือนเราได้ทั้งเหมือนไปสักปากและเหมือนเราได้ไปเติมฟิลเลอร์ที่ปากด้วยอะ่ะมันมีความแบบอิ่มโฟแล้วก็แมนไม่ติดด้วยติดแมสน,น้อยมาก ชาแป้งฟันนะคะเมื่อคืนทายังติดอยู่เลยอะ่ะดูนะเห็นไหมไม่ติดแมสแต่มันมีความฉ่ำวาวเหมือนแบบเหมือนมันจะติดแมสแต่มันไม่ติดแล้วก็มีความชุ่มชืน้นจริงๆ ไดด้ตลอลอเยคะจะแนะนำร้านที่ไปซื้อนะคะซื้อแบบร้านที่เราไม่ถูกหลอกนะคะว่าเป็นของปลอมนะคะก็จะจะแอดไว้ข้างล่างให้นะคะว่าซื้อที่ไหนแล้วเราก็จะได้ของแท้มาทาที่ปากสวยๆอย่างนี้เลยนะคะอื mm hmm. แค่นี้ก็รู้สึกแล้วว่าแบบเหมือนแต่งหน้าเลยอะทั้งๆที่ไม่ได้แต่ง mm hmm. ก็